ทักทายพี่น้องนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอทานข้าวนะครับ เบาๆ มื้อเย็นวันนี้เนาะ ผลไม้แตงโมนะครับ ของหวานมีเผือกเชื่อม ฝีมือคุณแม่นะครับ ยังมีอยู่ กับข้าวเมนูนี้เบาๆนะครับ เย็นนี้เบาๆ หัวหมูต้ม แกงเปิดหน่อไม้ ต้มจับฉ่าย กระดูกหมู ชิม หัวหมูก่อนนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยไหม ซื้อมานะครับ เมนูนี้ พอดีวันนี้มีตลาดนัดเนาะ ก็เลยไปเที่ยวตลาดนัดมานะครับ เผ็ดๆเปรี้ยวๆน้ำจิ้มนะครับ ยังไม่ค่อยกลมกล่อม ซื้อออกมาเนาะ ก็แบบนี้นะครับ ต้มจับฉ่ายฝีมือแม่บ้าน ลงคอ แกงเปิด ซื้อเข้ามาอีกเช่นเคยนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัดวันนี้ อืม เหมือนปลาร้าไม่ค่อยถึงนะครับ <laughs> มาทานข้าวเย็นด้วยกันครับ พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จนี่ผม ก็โพสต์เลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อเนาะ คลิปถ่ายสดโพสต์เลย พี่น้องที่ได้ชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ผมก็ ถ่ายวิดีโอเสร็จก็เดี๋ยวลงเลยนะครับ วันนี้ก็ เป็นมื้อเย็นประจำวันพุธนะครับ น้ำจิ้มแซ่บกว่านี้อีกหน่อยนะ โอ้โห เด็ดจัดครับ มาครับ มาทานอาหารด้วยกันนะครับ ผลไม้ ช่วงนี้ก็แตงโม วิดีโอนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่รับชมคลิปวิดีโอของผมจนจบ แล้วก็ชมโฆษณาท้ายคลิปให้กันเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัว ทานอาหารเย็นนะครับ กับแม่บ้านก่อน แม่บ้านเป็นตากล้อง บ๊ายบายนะจ๊ะ